แต่ว่า อืม
มาพี่น้องมากินตำบักหุ่งยามมาสวยกับแม่ครับกินข้าวสวยนำกัน
คุณมันนิ่ม อืม
กับน้าจอยกับน้องบอล นี่ ตำบักหุ่ง
ผักที่เอา
ใส่ข้าวปุ้นไปนำเพราะอ๋องเราไปเอาบุญนะอ๋องไปเอาบุญบุญบั้งไฟ อยู่ตลาดเลิกก็มีบุญบั้งไฟกันครับ กับปลาทู ปลาทูเหลือมาเช้าเนี่ย
ผักบุ้งใส่มันคืองาม
กินกับตำบักหุ่ง อันนี้หมูกระจกบ่แม่
เก็บไปอยู่จ้ะ
หมูกระจกหมูกรอบ
เนื้อซา
เออ
ตำบักหุ่งแซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่ กับไข่
อืม
ฝุ่นแซ่บมันปลูกใหม่ๆบ่คืออยู่เก๋เลยพี่น้อง
อืม
มันคือสดแบบเราไม่กินก็
จ้ะ มึงสีสันตำบักหุ่ง โอ้ย แม่ตัว
ขออนุญาตกินมือ
กิน กินข้าวสวยนำกันครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศ ไม่มึง ปลาทูมัน แซ่บๆ โอเคเนาะ
อืม
เนี่ย ตอนไหนจะไปกินข้าวแล้ว
อันนี้หมูกระจก
หมูกระจกกรอบๆ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแมมลี่ สวัสดีครับ